สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ เป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติด
ว้าว
สวัสดีค่ะแอนค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะมา reaction ล่ะ
Reaction เพลงของแฟนฉันอีกแล้วอะ
ซึ่งเขาเรียกว่า cover ใช่ปะ
ใช่ เป็นเวอร์ชัน cover ซึ่งวันนี้เราจะมา react เพลงนิราศรักเอยของต้าห์อู๋พิชญาเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้จะมาฟังในเวอร์ชันที่เขา
อืม
cover กับสยาโมกับกันนภัทรนะจ๊ะ
ว้า ยมีสองเวอร์ให้ฟังซึ่งจะบอกว่าคุณกันนภัทรก็เสียงแบบ
เย้
คือเสียงเขาเรียกเสียงหวานมาก
เออ
คุณสยาโมก็อืมเสียงหวาน
เออแต่นี้เริ่มคิดแล้วเรา reaction สองอันพร้อมกันแล้วมันจะเป็นยังไงวะ
อ่ะเราก็จะได้ดูไงว่าแบบเอ้ยแบบเป็นท่อนของผู้ผู้ชายกับผู้ชายร้องอาจจะแบบเป็นแบบ
<laughs> เออ
เขาอาจจะพูดถึงความรักของคู่แต่ว่าของคุณสยาโมอาจจะแบบสลับกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ้าวไม่รู้เดา
ไม่หนูว่าถ้าถ้าแบบว่าเป็นของ
อืม
พี่กันอะ
อืม
น่าน่าจะเป็นแนว คือพี่กันเขาก็เป็น vocal ระดับหนึ่งนึกออกปะ
อ่าอ่า อ่า
มันก็คงจะแบบวู้วู้วู้
เออ
ประชันกันอะไรอย่างนี้
เออ เราเพราะฉะนั้นเราไปฟังกันดีกว่า
โอเคไปเลย
คุณสยาโมอาจจะให้แบบ
เดี๋ยวเราฟังเวอร์ชันของสยาโมก่อนนะ
เออ เศร้าๆกันหรือเปล่าแบบ รักที่มันส่วนทาง เดา
เธอรู้ว่าเธอจากไป จะเจ็บปวดใจขนาดนี้
อืม
โอ้โหพอมาก
จะไม่มีวันยอมปล่อยเธอไป
จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้
เออเด้อ
ถึงคราวเคราะห์บาปซ้ำหรือกรรมเก่าเพราะตัวเราที่ทำใช่กรรมไหนถึงครั้งหวนหวนให้ก็สายไปต้องปวดใจยามจากพรากรัก
โอ้โหสุดยอดอะ
เราขอบาปซ้ำหรือกรรมเก่าเพราะตัวเราที่ทำใช่กรรมไหนจะคร่ำครวญหวนให้ก็สายไปต้องปวดใจยามจากลาเรา
โคตรเลิศอ่ะ เออปวดทะลุผนังเลย เออ เออแค่นี้พอมาก
สุดยอดอะ
อืม
ได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้คิดถึงสุดหัวใจ ต้องปวดใจยามจากลา
ความหมายเมื่อตายถึงใด จะกลายเป็นโลกทั้งใบมัน
อู้
สุด
เก่งมาก โอ้ขนลูกของแต่เจ้า
กว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป
โอ้พอพอพอดีมาก ไม่รู้จะพูดดีกี่ครั้งแต่ดีมาก <laughs> ดีแท้ ดีมากเวอร์ชันนี้
เลิศมาก
เดี๋ยวเราไปฟังเวอร์ชันของพี่กันต่อเลย แล้วเรามา
เออ
react เอ้ย recap ทีเดียว
recap กันเลยทีเดียวใช่
เออ
ที่เดิมที่เคยคุ้นกลับไม่สวยเหมือนในวันนั้น
อืม อันนี้ก็หวานเลยอ่ะ
วันที่มีแค่ฉันลำพังเธอรู้ว่าเธอจะไปจะเจ็บปวดใจขนาดนี้เธอไม่มีวันยอมปล่อยเธอไปกว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป
แกมันชอบ ดีมากเลยอ่ะ
ถึงคราวเคราะห์บาปซ้ำหรือกรรมเก่า
ดีทั้งสองเวอร์ชันเลย ทุกคน
เออ
เพราะตัวเราที่ทำใช่กรรมไหน
เอาอีกแล้วมันลุก ขนลุกอีกแล้ว
คร่ำครวญหวนให้เกิดสายไปต้องปวดใจยามจากพรากรักเออ
อืม
จากกันจึงได้เข้าใจ
หัวใจ โอ้
ได้เข้าใจว่าไม่มีเธอไม่ได้คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปทั้งโลกทั้งใบมันแทบสลายกว่าจะรู้ว่ารักเท่าไรก็สายเกินไป
โอ้
แกมันดีเกิน
ขออนุญาตเลยนะคะ เพลงจบแล้วเราจะขออนุญาต recap เลย
เออ
เออ เพลงจบแล้วทั้งสองเวอร์ชันจะบอกว่ามันดีมาก ดีทั้งสองเวอร์ชันเลย
ชอบมากทั้งคู่เลย
ใช่รู้
ต้นฉบับก็ชอบ
ใช่ รู้ไหมว่ามันทำให้เรารู้ถึงอะไร พวกหนังเก่าๆเช่นขวัญเลียมวันทองอะไรอย่างเงี้ยแบบหนังเก่าๆน่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
เข้าใจไหมมันจะมีแบบการพากย์การอะไรเงี้ย
มันจะมีความเอื้อนเออเอาเอาอันนี้ก่อนของสยาโมเอาของสยาโมก่อนคือต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากคืออันเนี้ยรู้จักสยาโม
อืมมีความไทย อืม อืม รู้จักเหมือนกัน
จากเนื่องจากการแต่งตัว
เป็นตัวอ่าใช่
เออการแต่งตัวเขาแบบจะดังมากในเรื่องนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะขนาดนี้
อ่าอันนี้พอรู้รู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะเพราะเขาเคยประกวด The Voice มา
เออ อ่า
อ่าก็เลยมั่นค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดมาร้องมันจะต้องเป็นสไตล์แบบอย่างเงี้ยไทยๆที่เราบอกอ่ะ
อ่า
เออแล้วแบบเสียงเขาหวานอยู่แล้วเสียงสยามโมอ่ะ
แต่ของหนูอ่ะหนูมาเซอร์ไพรส์เพราะหนูไม่รู้เลยเพราะว่าหนูไม่ค่อยติดตามรายการพวกนี้เท่าไหร่ไงเออแต่หนูว่าไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาร้องเพลงเพราะมาก
อืม อ่า อ่า เพราะมาก
เออ ชอบทั้งเวอร์ชั่นแบบไทยๆแล้วก็เวอร์ชั่นแบบ
อ่า
มันเรียกว่าอะไรสตริงเหรอ
อ่าสตริงใช่
เออเป็นเวอร์ชันสตริงชอบชอบแบบทั้งคู่เลยอะแบบว่าตอนที่เขาร้องแบบไทยไทยแบบว่าการเอื้อนการแบบโอ้
อ่า อืม <laughs> เออพอต้องบอกอย่างนี้เพราะจริงๆคือมันเหมือนขอโทษของของสยาโมกับของตอนที่ที่ต้าอู่ร้องอ่ะ
ดี เออ อืม
เรานึกถึงพวกกับวันทองอ่ะเรื่องวันทองที่ที่มาเล่นอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นขุนแผน
อ่าอ่านึกออกนึกออกเลย นึกนึกถึงดาใช่ไหม่
ใช
ที่ที่เขาร้องเพลงอ่านึกออกนึกออกนึกออกเออ
อารมณ์อย่างนั้นน่ะ ใช่อารมณ์อย่างนั้นเลยและเสียงหวานมากแล้วเอื้อนแบบโหหวานจัดคุณดีมาก
เยี่ยมมากมันมันเลิศมากอ่ะจริง
พอ ใช่ พอเป็นของพี่กันอ่ะนึกถึงแบบพวกแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่แบบ
ของพี่การอ่ะต้องต้องอันอันเนี้ยรู้สึกเลยแค่เขาร้องขึ้นขึ้นท่อนมาแล้วแบบพอเสียงพี่การมา
อืม เออ หวานมากนะ
หนูน้ำตามาเลยอยู่ๆน้ำตาก็มาเองอ่ะ
เราเคยฟังพี่กันพวกร้องเพลงอะไรนะเพลง cover พวกไทยๆอ่ะเขาร้องเพราะมากอยู่แล้วแล้วมาฟังอย่างเงี้ย
เออ มันดีอ่ะมัน
คือต้องบอกว่าต้าอู่เลือกเลือกคนได้แบบนะที่เลือกมาโหทั้งสองคนคือแบบจึ้งจึ้งจริงเพราะว่าเสียงพี่พี่กันเขาก็หวานมากหวานแบบ
คือ จึง
หวานและเศร้าอ่ะ
ใช่แล้วมันเศร้าพี่คิดดูดิหนูอ่ะหนูจ้องเอวีไปแล้วแบบเหมือนตั้งใจฟังอ่ะพอตั้งพอตั้งใจฟังว่าแค่นิดเดียวน้ำตาหนูลื้นอ่ะลื้นออกมาแล้วก็แบบว่าแบบมันมันเศร้า
อืม อ่า อืม
อันนั้นเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ของพี่กันกับต้าอู่ร้องเหมือนคุณแผนที่ได้แบบว่าพออะไรนะนางนางวันทองไปอยู่กับ กับขุนช้างแล้วเป็นไงจากกันเพิ่งเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเธอมันดีอย่างนี้เลยอ่ะ
เออแต่ว่าแต่ในในส่วนของสยามโมอะจะแบบอารมณ์แบบเหมือนมีความประชันกันหน่อย่เออมันมันจะเป็นมันจะเป็นการร้องเพลง
เออ ใช
คนละแนวอ่ะ
ใช่
คนละสไตล์เลยอ่ะ
เหมือนเหมือนต่างคนต่างทำให้เจ็บ เหมือนผู้หญิงก็ทำให้ผู้ชายเจ็บผู้ชายก็ทำให้ผู้หญิงเจ็บมาเจอกันก็ร้องแบบตอบกันอะไรอย่างนี้
เออ เออแล้วแบบว่า
เออ
เอาจริงๆตอนที่ร้องของสยามโมอ่ะ
อืม
อันนั้นคือน่าจะเป็นคีย์ผู้หญิง
ใช่คีย์ผู้หญิงเพราะว่าเพราะว่าอ่ะสสสยาโมร้องอ่ะดูดิเสียงแบบ
คีย์ผู้หญิงเลย เออ
เออเสียง
ใช่
อยู่ที่คีย์นั้นเลยเพราะว่าเขาเสียงสูง
ใช่แล้วเราเราเราเพราะว่าเพราะว่าต้าอู่ถ้าเทียบกันอ่ะคือเขาใช้คนละคีย์กันเลยในการร้องเพลงใช่คนคนละคนละคนละ
อืม อืม
mood เลยพอเป็นในส่วนของเวอร์ชั่นกันนภัทรอ่ะมันจะเป็นมีความหวานหวานอยู่ในนั้นด้วย
อืม ใช่
เออแต่ในอันนี้ก็จะแบบเป็นเศร้าแต่ว่าอันนั้นก็จะแบบมีของเซียโมก็จะแบบมี hardcore นิดนึงอ่ะเออ
อ่า เราเรามองว่าไอ้ต้นฉบับอะมันดีอยู่แล้วเว้ยแต่พอเอามาร้อง
ใช่
cover อย่างนี้
มันเลิศ
มันมันกลมกล่อมขึ้นมันดูแบบ
มันดีอ่ะ
ใช่ไหมหมู่มวลมันดูแบบ เศร้าปนมันมีความรู้สึกมันหวานขึ้นมันละมุนขึ้นทุกอย่างดูดีขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช
เศร้าก็เศร้าสุดอะไรอย่างเงี้ยเธอมันเป็นอย่างนั้นเลย
่ จริง จริง น้ำตาฉันหลั่ง
เออ เออถือว่าแบบ เกินคาดอยู่
ดี ดีเป็นแบบว่า เป็นไม่กี่นาทีที่แบบ
ใช่ ครั้งแรกนะ พวกเราสองคนคิดอยู่ว่าจะทำแยกดีไหมแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะมันจะเยอะใช่ไหมแล้วก็ทำแต่พอทำอย่างเงี้ย
เออใช่เราก็เลยแบบ
มันดีมากทั้งสองเวอร์ชัน
ดีดีแล้ว
ดีแล้วที่ทำอย่างนี้ด้วย
ดีแล้วที่แบบว่าเราว่างกันตรงวันนี้พอดี
เออ แล้วมา react พอดี
เออเราอะเราเราก็คิดว่ารวบมาเลยละกันทั้งสองเวอร์ชันว่าจะเป็นยังไงอู้แล้วมันดี
ใช่ โห
ดีเลยอะ ไม่แล้วตอนฟังของสยาโมเสร็จใช่ปะหนูคิดเลยเอาละของพี่กัน
อืม
ถ้าเธอไม่เลิศเท่าเธอยังไง
เออ แล้วครั้งแรกเราบอกอะไร พี่กันน่าจะมาประชันกับตะกับต้าห์อู๋แต่ผิดแผนเป็นสยาโมค่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
มาประชันนะ
ใช่ไงหนูก็เลยคิดไงว่าพอพอฟังของสยาโมจบปุ๊บแล้วของพี่กันจะเป็นยังไงวะ
เออ เออ
เฮ้ยแต่ว่า
แต่พอพอของอันนี้มันเหมือีนผู้ชายสองคนที่อกหักมาร้องเพลงด้วยกัน
ด ใช่
ใช่ไหม
ใช่จับมือกัน
เออเออ
โงกหัก
มือหักเออมึงร้องด้วยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเธอ ได้อยู่นะ
แต่ว่าดีดีจริงๆเพราะมากเพราะเพราะทั้งสองเวอร์ชั่นเลย
ดีมาก อุ้ยอยากให้เขามีอะไรนะเขาอยากมีมีมีอีเวนต์ด้วยกันจังเลยอ่ะฉันอยากฟังสดใช่
อ๋อทั้งสามคนอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันอยากฟังสดแต่ถ้ามาสามคนมีงานไหนจ้างบ้างไหมคะมันจะเลิศมากนะประชันสามคนกับเพลงนี้เธอคิดดูสิมันจะเป็นแบบ
โห โห
เวทีจะต้องแค่ไหนใช่ถูกไหม
โห เราเรานึกภาพตอนประชันเสียงดีที่ตอนสยาโมกับต้าอู่ร้องอันนั้นประชันเสียงแล้วถ้ากันมาอีก
ใช่ ทุกคนมันจะเลิศมากอีเวนต์ไหนจ้างคะ
เลิศ
ใช่ไหมอีเวนต์ไหนจ้างคะ
เลิศ
ขอให้จ้างเลยสามคนนี้ไปเปิดฟอร์
ไม่ต้าอู่คอนเสิร์ตเชิญไปเลย
ใช่เชิญเลยค่ะ
เชิญไปเลยเชิญไปเลยต้าอู่
พี่ขอจองแถวหน้าเน่
บัตรหมดแล้วจ้า
อุ้ยแรงมาก
live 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 streaming เอ้ยเดี๋ยวมันนึงเขาไม่มั่นใจ
เออดูดูไลฟ์ก็ได้อะ
เพราะว่าตอนแรกน้องเขาบอกว่าเขาอาจจะทำแต่ว่าไม่ไม่จำไม่แน่
มีไลฟ์ป่ะ ทำสิแม่ซื้อไม่ทันไง เออ
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เราสองเราจะได้แบบมาดูด้วยกันแล้วก็
เออ
กรีดขอกรีดด้วยหน่อย
เออนั่นแหละแต่ว่าโอ้
ดีจริงดีจริงดีมาก
ดีดี
คือไม่ใช่แค่เวอร์ชันนั้นนั้นละที่เราฟัง
ไม่ใช่แค่ต้นฉบับที่ที่ดีอ่ะคือเวอร์ชัน
อืม
cover อ่ะก็ดี
ใช่ ใช่ต้องมาฟังสองเวอร์ชันนี้ต่อ
อืม
เออแต่มันมีช่วงนึงที่ฉันหลุดขำหน้าตาอู๋ฉันคิดถึงตอนที่เขาถ่าย เอ็ม วี
เออ
แล้วมันมีเขาตัดมาตอนต้าอู๋โดนต้าเหนิงตบหน้าแล้วต้าอู๋ก็ตบซะไม่เลี้ยงเลยมันมีตอนนั้นเราจะตลกนี่ก็ฉันก็เห็นหน้าแล้วแบบจะอดหัวเราะไม่ได้ก็เลยเออไม่มีขำออกมา
อ๋อ จริงๆอันนี้แอบเล่าก่อนในเวอร์ชันของสยาโมอะตอนที่กล้องรับรับหน้าสยาโมใช่ปะต้าอูแอบลำ
อืม อืมอืม ใช่เหรอจริงเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้หนูเข้าไปใน
เอ็มเออเออ
X นิดนึงใช่ไหมเออแล้วมันมีอัปเดตอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนแล้วมันมีอีกคนเขาลงเบื้องหลังแล้วมันจะมีเบื้องหลังใช่ปะแล้วก็มีคนแคปตอนนั้นแล้วก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าตอนนั้นระหว่างที่กล้องรับหน้าสยาโมก็คืออันนั้นกำลังรำอยู่
เห็นไหมเออ เออ เออ อืม เออ ไม่แล้วแบบพอไปน่ะพอ สยามโมฉันก็กำลังทำอารมณ์เนาะอันนี้กำลังใจฉันเลย เนี่ย
เหมือนแบบว่ามันว่างไงเออมันก็จะหาอะไรทำหน่อย
เออเออ เออ
เออ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น reaction กับ recap ของพวกเราทั้งสองคนสำหรับเพลงนิราศเอยของต้าห์อู๋ในเวอร์ชั่นของ
เออ อืม
X กับสยาโม แล้วก็ X กับกันนภัทรนะจ๊ะ
นิราศรักเอยใช่
ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันเลิศมากจ้ะทุกคน
เลิศมากอยากให้ทุกคนไปฟัง
เออ ใช่
ฟังแล้ว ฟังเสร็จแล้วอ่ะมาคอมเมนต์กับเราหน่อยว่ารู้สึกเหมือนพวกเราไหม
เออ
นี่เขาน้ำตาหรือเลยฉันก็ขนลุกไม่หายใช่แบบลุกลุก
ลุกทั้งเพลง
ใช่ลุกตลอดทั้งสองเพลงฉันบอกว่าเธอเธอถ้าเห็น reaction อ่ะใช่ไหม
ใช่
เออมันลุกจริงๆเธอมันเพราะมาก
อาจอาจจะตัดลงได้ไม่หมดสำหรับ
อืม
react อะแต่ว่าอันอันนี้ขนลุกตลอดจริงจะพักหันมาขนลุกสักหันมาขนลุก
ใช่ จริง ใช่ คือเสียงเขาดีจริงอยากเห็นอยากเห็นสามคนนี้ร่วมงานกันอีกร่วมงานเลยทั้งสามคน
คุ้ม มันจะเลิศอะ
เริ่มไม่พอมันคุ้มค่าสำหรับแฟนเพลงแน่นอน
มันดีอะ
มันดี
เออ
คือโหคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายที่เสียงหวานมากๆผู้หญิงก็เสียงโคตรหวานเป็นแบบดีว่าได้เลยเหมือนกัน พี่ต้าอู่ของเราก็ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ย่อยเขาสามารถไปได้ไหลลื่น
อืม ไม่แล้วตอนเอื้อนเอยอะไรเอย
เออ มันกลมกล่อมอ่ะพอสามคน เฮ้ยมันสักกุก็เลยอยากเห็นไงสามคนร้องด้วยกัน อยากเห็นมาก
สุด สุดก็นั่นแหละค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ
อืม
ก็ทุกคนไปติดตามได้เนาะทางช่อง One Music นะคะ
อืม
แล้วก็ตามสตรีมมิ่งอ่ะลองไปไปติดตามดู
ใช่
อืม นั่นแหละ ดังนั้นเออก็สุดท้ายยังไงก็ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ อืม
Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีงานอะไรอีกอีหน้าหน้า
นะ
เออ ก็จะเจอกันนะจ๊ะทุกคน
เออ
พวกเราก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย